แต่มันมีหลายวงเด้ คนซื้อให้ก็มี ก็มีแหละ พี่แอนต้องโปมั่งแล้ว <laughs> มันก็มีอยู่ล่ะ หมายถึงแหวนบอก ไปงานค่ะ มาแม่จ้า คนซื้อให้ก็มีแหวนโอ้ยข่อยบ่มีกล่องอยากได้ขาตั้งกล่อง คิดถึงพี่แอน สวัสดีค่ะจูน พี่แอนเริ่มงานกี่โมงคะวันนี้ที่สระแก้ว น่าจะสามสองสามทุ่มอยู่ค่ะ แวะสารคามซ้าย คนละทาง สีผมมันเป็นสีบอล บอลเขียวค่ะ โคนขึ้นมาแล้วนี่ ขาต่องกล่องบอดเล่าเออหลายค่ะอีดี
เอาบ่ตั้งไว้บ่ขายตั้งก่อน
ใครนี่ เขาบอกว่าเข้ากลุ่มยากมาก ต้องตั้งไม่ให้แชร์คืออะไร เข้ากลุ่มไหนก่อน แวะถ่ายรูปที่เขาใหญ่ อืม มีคนเนี่ย มีคนส่งรูป ส่งรูปแนวกินมาอ่ะ